ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ตลาดรถปิกอัพเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีสัดส่วนการขายเฉลี่ยโดยประมาณอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศ สัดส่วนการขายหลักใน segment นี้ยังคงเป็นรถปิกอัพตอนครึ่งและปิกอัพ 4 ประตู ซึ่งมีสัดส่วนมากกว่า 80% ของยอดขายรถปิกอัพทั้งหมด เพราะนอกจากจะให้พื้นที่การบรรทุกสัมภาระแล้ว ยังมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้ครอบคลุมกว่านั่นเอง ถ้าถามว่าผู้ซื้อรถปิกอัพในประเทศเป็นใคร เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มหลักๆ ดังนี้ กลุ่มที่ซื้อรถปิกอัพเป็นรถคันแรก คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มวัยทำงานอายุประมาณ 30 ปีอยู่ในช่วงกำลังสร้างฐานะ ส่วนกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ซื้อรถปิกอัพเพิ่มเติมจากรถที่มีอยู่ กลุ่มนี้จะมีอายุมากขึ้นอยู่ในช่วงประมาณ 40 ปี ส่วนมากจะมีครอบครัวแล้ว โดยเป็นการซื้อเพิ่มจากรถคันเดิมในบ้าน เพื่อตอบสนองการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเจ้าของกิจการเป็นส่วนใหญ่ รถปิกอัพจะมาตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างไร เรามาดูเหตุผลในการเลือกซื้อรถปิกอัพกัน ประการแรก Utility อรรถประโยชน์ที่รถปิกอัพมอบให้กับผู้ใช้ทุกคน Versatility ความอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ด้วยความแข็งแรงของโครงสร้างและตัวถังของรถปิกอัพและความกว้างของพื้นที่กระบะท้าย จึงตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ดีไซน์ภายนอกที่สะท้อน character ของรถและภาพลักษณ์ของผู้ขับขี่ นอกจากนั้นในเรื่องความสะดวกสบายของห้องโดยสาร เป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญ และแนวโน้มในหลายปีที่ผ่านมา ผู้ใช้รถปิกอัพได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบภายในหรือ Interior Design และคุณภาพของห้องโดยสารเช่นเดียวกับรถ SUV ทำให้เราทราบว่าปัจจุบันผู้ใช้รถปิกอัพใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น โดยไม่เพียงแค่เรื่องของความแข็งแกร่งความทนทาน และการใช้งานเช่นในอดีตเท่านั้น ลำดับถัดไป Mazda ตั้งใจพัฒนาให้ All New Mazda BT-50 เป็นรถปิกอัพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในสไตล์ SUV ซึ่งนับว่าเป็นการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด โดย All New Mazda BT-50 จะมาเติมเต็มทุกมิติของชีวิตในทุกด้าน เปรียบเสมือนเป็น Life Partner ของลูกค้า มีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ห้องโดยสารที่หรูหรา พิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดด้วยวัสดุคุณภาพสูง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย และสมรรถนะในการขับขี่ที่ตอบโจทย์ และการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม All New Mazda BT-50 เหมาะที่จะเป็นรถปิกอัพคู่ใจสำหรับคนทำงานรุ่นใหม่ ที่มุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จและสิ่งที่ดีกว่า นอกจากอาชีพหลักยังมีอาชีพเสริมที่จะเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตแบบ Multi Career สามารถสร้างรายได้จากหลายช่องทางรับกับสถานการณ์ โดยมีรถเป็น partner ในทุกด้านของชีวิต All New Mazda BT-50 จะเป็นรถปิกอัพคู่ใจสำหรับ Family Man ที่ดูแลคนในครอบครัวใส่ใจคนรอบข้าง และเป็นคอนเซปต์ของการสื่อสารการตลาด All New Mazda BT-50 พร้อมกับทุกด้านของชีวิต